ฬิกามิกกี้เมาส์นะครับ ตัวนี้เป็นของไซโก้นะครับไซโก้ของดิสนีย์ ไซโก้เป็นคนทำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเสียงเพลง6เสียงนะครับ ปรับความดังความค่อยได้นะครับ แล้วเข็มวินาทีเขาก็จะเดินเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ครบชั่วโมงเขาก็จะมีเสียงเพลงเสร็จแล้วก็ ตรงกลางเขาก็จะเปิดขึ้นนะครับ คริสตัลตัวนี้ทำจากสวาราล็อกกี้นะครับ สวาล็อกกี้ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ